กลับมากันต่อในเบรกสุดท้ายของรายการของเรานะคุณผู้ชมค่ะนะคะเบรกนี้นะคุณผู้ชมนะคะน้อยสีสะเทือนและหรือช่อง3ขอภาพขึ้นเลยค่ะนะคะช่อง3สะเทือนนะคะเขาบอกว่าดีเดย์ส่งเมลเลิกจ้างทุกระดับประทับใจนะคะ <laughs> บริการทุกระดับประทับใจแล้วนะคะจากกรณีมีรายงานข่าวสะพัดว่าโทรทัศน์ยักษ์ใหญ่ช่องน้อยสี นะคะต้องปรับโครงสร้างบริษัทครั้งใหญ่นะคะโดยจะปลดพนักงานเพื่อปรับลดค่าใช้จ่ายให้เหลือ 30% เพื่อให้องค์กรเดินต่อไปได้ซึ่งจะให้หัวหน้างานส่งรายชื่อผู้ที่ถูกเลิกออฟนะคะในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้มีผลปีหน้านะคะ68นะคะทั้งนี้ในรายการเรื่องเด่นเย็นนี้จึงมี2พิธีกรนะคะน้องตูนนะคะ นะคะแล้วก็พี่ไก่นะคะก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะคะว่าขนาดออกอากาศสดว่าลองไปดูคลิปกันดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
ณเวลา 16:30 น.คือช่วงเวลาที่เรากำลังจะเข้ารายการพอดี
ค่ะ
ก็มีข้อความเข้ามาในมือถือ
ไลน์ของตูน
แล้วตูนก็พี่ไก่ ผมอ่านให้คุณผู้ชมฟังเนาะ เรียนทุกท่าน ขออนุญาตแจ้งว่า วันนี้หลัง 17 นาฬิกา ทาง HR จะมีเมลถึงบุคคลที่เรามีความจำเป็นต้องให้เข้าโครงการปรับโครงสร้าง วงเล็บเลิกจ้าง หลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องการลงนามอะไรของการเลิกจ้างละ จาก HR ขอบคุณค่ะ ทำไมต้องอย่างนี้อ่ะ คือหมายถึงว่ามันไม่เป็นอันจะทำอะไรเลยผมเพิ่งคุยกับตูนเมื่อกี้เองว่า มันยังไงดีคือควรจะมีอีเมลเข้ามาเลยไหม หรือว่าควรจะบอกแจ้ง warning อย่างนี้ก่อน คือช่อง 3 มีปรับโครงสร้างก็มีเลิกจ้างครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เป็นข่าวปรากฏก่อนหน้านี้แล้วมันเพิ่งจะมารู้กันวันนี้ 16:30 น.
คุณน้องไก่ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะเพราะน้องไก่อยู่มาได้ทุกยุคค่ะ ยุคแรกเป็นยุคที่จะมีจดหมายมาวางหน้าโต๊ะ นะคะ จะมีจดหมายมาวางหน้าโต๊ะนะคะถ้าเปิดออกมาเป็นซองอักษรเป็นสีดำแสดงว่า อยู่ต่อ แต่ถ้าเกิดเปิดซองออกมาแล้วอักษรเป็นสีแดงให้ลงไปพบฝ่ายบุคคล นะคะ ผู้ประกาศข่าวโดนกันไปเป็นเบื่อเลยนะคะหนึ่งในนั้นก็มีผู้ประกาศข่าวชื่อดังท่านหนึ่ง เป็นผู้ชาย อักษรย่อพยางค์เดียว ไม่โดนนะ แต่ น้องสาวโดน นั่นเข้าใจใช่ไหม ตัวพี่ไม่โดนแต่ตัวน้องสาวโดน แต่ยื่นคำขาดให้กับฝ่ายบุคคลว่าถ้าน้องออกผมออกด้วย อักษรย่อพยางค์เดียว นะคะ <laughs> ไม่เอาแค่นี้พอแล้วนะคะออกกันเยอะค่ะนะคะปีหน้าเนี่ยเผาแบบว่าเอาโกรธมาเผาอีกรอบนึงค่ะอยู่ไม่ต้องได้แล้วค่ะนะคะปีหน้าตายกันหมดค่ะนะคะ จะอยู่กันยังไงคะนะคะ คนนี้ก็เหมือนกันกับคุณผู้ชมอยู่ๆก็ป่วยนะคะทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็เห็นไปอยู่ตามสนามมวยต่างๆนะคะอยู่ๆก็ป่วยนะคะเรียบร้อยแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เราได้รับข่าวจากลูกสาวเขาขอภาพขึ้นเลยนะคะน้องเบสนะคะน้องเบสคำสิงห์นะคะได้ออกมาแจ้งข่าวว่าบาสนะคะบาสสมรักคำสิงห์นะคะซึ่งตอนนี้อยู่ในห้อง ICU หลังคุณพ่อมีอาการไร้เรี่ยวแรงด้านซ้ายอันนี้ stroke code นะคะเพราะแม่พี่ก็เป็นด้วยผลการตรวจปรากฏว่าเส้นเลือดในสมองตีบนะคะ ตอนนี้พ่อบาสนะคะหรือสมรักคำสิงห์นะคะเข้า ICU นะคะสำหรับใครที่ติดต่อพ่อไม่ได้โทรศัพท์พ่ออยู่กับเบสค่ะนะคะนอกจากเมื่อเช้าพ่อมีอาการไม่มีแรงด้านซีกซ้ายจึงพาพ่อมาโรงพยาบาลแล้วก็ตรวจโดยละเอียดสรุปว่าเส้นเลือดในสมองตีบนะคะ ข้างขวาเส้นเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอพ่อเลยไม่มีเรี่ยวแรงในซีกซ้ายค่ะและพ่อต้องนอนดูอาการเอานอนดูเป็นประมาณ10 กว่าวันไม่ต้องห่วงนะคะอาการนี้ก็ดูกันยาวนานไปก่อนนะคะเพื่อให้หมอเนี่ยดูอาการอย่างใกล้ชิดนะคะจึงเรียนมาเพื่อทราบเอาแค่นี้ก่อนนะคะอาจจะอธิบายให้ฟัง คนที่มีอาการ stroke code เนี่ยรัน หรือว่าซีกเนี่ยหมดแล้วก็ปากเบี้ยวด้วยนะ ถ้าอาการอย่างนี้ต้องรีบส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดภายใน6 ชั่วโมง ล่าสุดแม่พี่ก็เป็นแม่พี่เกือบ70เป็นนะคะปากเบี้ยวแล้วก็ซีกหนึ่งเนี่ยหมดแรงไปเลยนะคะแล้วปากเบี้ยว วัดความดันโลหิตสูงได้200นะคะพร้อมแตกแล้วตีบเนี่ยเกิดจากอาการอะไรบ้าง 1. พักผ่อนไม่เพียงพอ 2. มีสภาวะเครียด 3. ชอบดื่มกาแฟ 4. กินแต่ของเค็มๆนะคะ 5. ไม่ยอมหลับยอมนอน ไม่หลับไม่นอนนะคะ ตอนเราเป็นหนุ่มเป็นสาวมันยังไม่ได้อาการมันก็ร่างกายมันก็ยังเหมือนเครื่องจักรที่ยังใหม่อยู่เมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ หรือไอ้ร่างกายต่างๆภายในเนี่ยมันก็จะเสื่อมถอยไปตามสังขารนะคะอดนอนเยอะๆกินกาแฟ กินข้าวเยอะกินแป้งเยอะแล้วก็ไปกินของเค็มแล้วก็อดนอนไปหลายวันติดแล้วมีสภาวะเครียดอีกเนี่ย นะคะมันก็จะไม่ตีบยังดีนะคะส่งทันภายใน6 ชั่วโมงก็จะอยู่ในห้อง ICU ประมาณสัก 5-10 วันเพื่อรอดูอาการและสุดท้ายออกมาเนี่ยเขาก็ต้องให้ถ้าเกิดสมมุติว่ากินยาไม่ได้กินอาหารไม่ได้ไม่สามารถที่จะขยับร่างกายได้เพราะสมองกับลิ้นเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กันแล้วเขาก็จะให้นะคะ สอดท่อลงไปที่จมูกรันแล้วก็ให้กินเป็นอาหารเสริมแล้วก็กินยาแบบบดนะคะ พยาบาลหมอต้องดูแลอย่างใกล้ชิดประมาณ 5-10 วันหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็ต้องออกมาแล้วก็ทำกายภาพบำบัดนะคะทำกายภาพบำบัดแล้วก็ต้องกินยาให้ครบโดสทุกวันนะคะแล้วก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดโดยการวัดความดันโลหิตสูงนะคะอันนี้คือตีบนะคะ แต่ถ้าแตกก็เหมือนน้องที่พี่เต๋ารู้จักแล้วก็เพื่อนที่พี่เต๋ารู้จักแตก อันนี้ก็คือพิการ ปากเบี้ยวนะปากเบี้ยวไม่มีแรงเหมือนกัน ต้องรีบส่งโรงพยาบาลภายใน6ชั่วโมงแล้วก็ต้องอยู่ใน ICU อย่างน้อยก็ประมาณ 2-3 เดือน เพื่อรอดูอาการ กินอาหารทางท่อนะคะแล้วก็ถ้าเกิดร่างกายฟื้นฟูกลับขึ้นมาเร็วเขาก็ต้องมีการทำกายภาพบำบัดนะคะตามโรงพยาบาลต่างๆเช่นเดินต้องเดินเยอะๆนะคะฝึกคีบลูกปิงปอง ฝึกคีบลูกปิงปองแล้วก็ออกกำลังกายแขนขาให้มีแรงเยอะๆนะคะ อันนั้นคือแตกก็คือหมายความว่าถ้าเป็นเส้นไม่เล็กเส้นไม่ได้สำคัญมากก็โอกาสที่จะฟื้นก็กลับมาเร็วแต่ถ้าเป็นเส้นสำคัญมากโอกาสที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็มีสูงค่ะนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอให้หายป่วยไวๆโรคนี้เป็นกันเยอะ เป็นกันเยอะเพราะว่าเราเนี่ยกินกาแฟ และเป็นกาแฟที่แบบว่า ไม่ใช่เป็นกาแฟรักษาสุขภาพอ่ะเป็นกาแฟที่แบบกาแฟชงอ่ะ กินไปมันอร่อยแต่สุดท้ายเนี่ยมันทำให้เราไม่ได้นอนแล้วเดี๋ยวนี้เราติดซีรีส์รันเข้าใจใช่ไหม ไม่นอนนอนเช้านอนเช้าร่างกายวันแรกมันยังทนได้วันที่2วันที่3พออายุเยอะมันระเบิดค่ะนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจขอให้หายไวๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับบาสนะคะ เวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ